มาละเวยมาละวาสิบสามตุลาทอดกฐินะด้วยกัน ด็อกเตอร์เคท่านเป็นประธานสร้างศาสนสถานวันที่สิบสามตุลา แจ้งข่าวไปทั้งคนไทยคนเทศ แจ้งข่าวไปทั้งคนไทยคนเทศทอดกฐินะกำแพงเพชรด็อกเตอร์เคนำมา ท่านเป็นประธานบริษัทเนเจอร์กิฟต์หัวใจ active ตลอดเวลา ธุรกิจนี้ยิ่งใหญ่เกินคาดครอบครองตลาดไปทั่วภารา ประธานกฐินะในปีหกสามประธานกฐินะในปีหกสามบอกกล่าวฝากนำไปทั่วโลกา บุญครั้งนี้ให้ร่ำรวยอัศจรรย์ร่ำรวยหมื่นล้านบุญส่งผลเกินค่า ให้ร่ำรวยหล่อสวยสดชื่นอายุขัยยาวยืนทุกภพชาติที่เกิดมา ทำความดีทุ่มชีวิตมาตลอดทำความดีทุ่มชีวิตมาตลอดบุญกฐินะเป็นประธานทอดได้ตลอดเวลา มาละเวยมาละวาสิบสามตุลาทอดกฐินะด้วยกัน ด็อกเตอร์เคท่านเป็นประธานสร้างศาสนสถานวันที่สิบสามตุลา แจ้งข่าวไปทั้งคนไทยคนเทศ แจ้งข่าวไปทั้งคนไทยคนเทศทอดกฐินะกำแพงเพชรด็อกเตอร์เคนำมา
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงการทอดกฐินสามัคคีนะครับ ปีนี้ครอบครัวของผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสทำบุญทอดกฐิน ทั้งภายในและต่างประเทศ เกือบเกือบ หนึ่งพัน แห่ง แล้วก็มีอยู่ประมาณ หกเจ็ด แห่งที่ผมไปเป็นประธานด้วยตนเองนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมากำแพงเพชร นะศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชร เพื่อที่จะทอดกฐินสามัคคีเพื่อร่วมสร้างอาคารปฏิบัติธรรม หนึ่งพัน ที่นั่ง ซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยผมก็ได้มาหลายครั้งแล้ว วันนี้เป็นวันทอดกฐิน วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช้านี้มีสาธุชนมาจาก ทั่วประเทศเลยนะครับ จากกรุงเทพหรือว่าจากหลายๆจังหวัด รวมทั้ง คนในพื้นที่จำนวนมาก นะฮะ ก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้แม้แม้ว่าช่วงนี้จะมี สถานการณ์โควิด แต่ผู้คนก็มีศรัทธาแล้วก็ได้มาร่วมกันด้วยความศรัทธาด้วยความตั้งใจที่จะ ได้บุญใหญ่ เพราะการทำบุญทอดกฐินเนี่ยเป็นบุญ ใหญ่ เป็นการทานนะฮะ เป็นเป็นทานที่หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวที่แต่ละวัดจะสามารถรับกฐินได้แค่หนึ่งครั้งในหนึ่งปี จึงเป็นโอกาสที่ ยากที่เราจะได้มีโอกาสสร้างมหาทานเช่นนี้ เพราะฉะนั้นคนที่ มีศรัทธามากแล้วก็มีความตั้งใจจึงพยายามจัดเวลาเพื่อที่จะมาทอดกฐิน ในในในจุดที่ตนเอง สนใจหรือจุดที่ตนเองตั้งใจไปนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยนะก็จะมีการทอดกฐินไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นช่วงที่ สาธุชนเนี่ยนะจะได้เก็บเกี่ยวบุญกุศล ที่ทำได้ยากนะครับ ขอเชิญนะครับ แล้วท่านจะมีความปลื้มใจที่ได้มีโอกาสทำมหาทานในครั้งนี้